ดครับ อุ้ยครับ มาพ้อกอนี่บ่ธรรมดาครับ ครับ หักม่วนมือขนาดครับพี่น้อง ครับนะ ครับ กล่าวสวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวโตอีสานบ้านเฮามารายงานตัวอีกคือเก่าครับพี่น้อง ครับ มารายงานตัวตอนเช้าๆ ครับ เช้าวันที่ 27 เมษายนครับ บ่าวโตได้กะต่าครับ ได้กะต่ากับรถคู่ใจกับป้อมครับ สิไปหาเบิ่งหน่อไม้ไฟไหม้ครับพี่น้อง ครับ ไปอีกหมายหนึ่งครับ ไปตามไปลุ้นนำบ่าวครับพี่น้อง ไป สิหมานบ่วันนี้ มาพร้อมสหายครับพี่น้อง นี่เกี่ยวกุดมานำครับ กุดย่างออกหน้าบ่าว ครับ กลับไปอีกหมายหนึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้กลับมาผู้เดียวเช่นเดิมครับ ไอ้ดินไปธุระบ่มาครับ ก็เลยได้มาผู้เดียวครับ เอาอีพ่ออีแม่ เอาพ่อแม่พี่น้องเป็นหมู่ครับ ไป กุดไปทางกุด ครับ ใครเนี่ย ได้เกี่ยวกุดมาเป็นหมู่ครับ แผนกไกด์นำทาง GPS ประจำตัว <laughs> ครับ คู่มื้อเพิ่นก็บ่มานำดอก มื้อนี้เพิ่นคิดจังได๋เรา แล่นมาคนแท้ๆ แท้ๆ มา ครับ บ่าวก็มาหาแถวฮิมเซคือเก่าเลยครับพี่น้อง ดีเนี่ย มองหาหลายหม่องครับ แต่ละมื้อไปบ่ค่อยซ้ำกันปานใด นี่ครับ ริมเซครับ น้ำก็บ่หลายปานใดครับพี่น้อง ฝนก็บ่ทันตกคักปานใด กายทางมาครับ บ่ได้ถึงบ่อนปานใดพี่น้อง แล้วป๊าดครับ นี่ล่ะ โอ้ยครับล่ะ <laughs> แดงมาอวบครับเด้ ครับ หน่อไม้ไฟไหม้ครับพี่น้อง ติดฝนมื้อนั้นทางขึ้นบักอย่างคัก ป๊าดครับ พี่น้อง มาพ้ออีกแล้วครับล่ะ ก่อน ครับล่ะ นี่ก็แม่นครับ ครับ เทิงๆ นี่ก็มีครับพี่น้อง ครับ มาจัดการครับ ป๊าดครับ ครับ ดีครับ มีครับ ป๊าดครับ อ่อนๆ เลยพี่น้อง ครับ เสียดายครับ ดูสิ ครับ ปุ้นละ ป๊าด ครับ ป๊าด อ่อนๆ ครับ นี่ก็มีครับ ครับ ถือว่าไคครับพี่น้อง ครับ อ่อนๆเลยครับพี่น้อง ครับไม่ได้ครับ โป๊ะนะ ปาดครับ แหนงแต่แหนงอวบๆงามครับพี่น้อง ติดฝนใบแล้วโอ้ยครับแต่ละแหนง ครับ โอ้ ว่าผ่านเลยครับ ครับเพิ่งข้างบน ข้างบนก็มีครับพี่น้อง นี่ก็มีครับ แหนงอวบๆเลยครับ ครับมันเกิดขึ้นไปน้ำอันนี้ครับน้ำตามันขึ้นไปเทิงๆครับพี่น้อง คุณ ครับครับหาเบิ่งเอาแหนงที่อวบครับพี่น้อง แหนงที่เฮาปอกแล้วมีเนื้อครับพอดีทุบแกง ครับเป็นเฮาปอกไว้ ครับนะ ปอกไว้เฮ็ดหน่อไม้ถุงก็ดีคือกันครับพี่น้อง เห็นใบยามเฮาบ่มีกินนี่โอ้ยครับแหนงมันนี่ แกงแซ่บแซ่บครับ บ่ได้ว่าบ่าวเอาเธอไปแกงส่วนมากบ่าวกินแต่แหนงมันครับ ว่าบ่าวมักแห้งมักทุบแกง ครับนี่มันใหญ่หนึ่ง ถ้ากันบ่าวสิเอาได้จังได๋ล่ะ ครับหาหม่องสอดมือพี่น้อง อยากได้ที่เลิกๆเนี่ย นี่ครับนะ ว้ายสอดมือเอาได้ไหนเนาะ เสียดายครับ ใส่ความพยายามนิดหน่อย ครับขาดแล้วพี่น้อง ขาดแล้ว ครับถูกอย่างครับ นี่ครับ เป็นได้ส่วนหนึ่ง โจกยากอย่างนี้ก็ยังโจกก็ยากครับพี่น้อง ไว้ กันนะสักกันนึกเรื่องได้บ่บัดนี้ ครับเบิ่งแหน่แหนงมัน บักใหญ่หนึ่งที่ได้ครับ ละ ผมบอกเลย ครับ ยังถึงแหนงพี่น้อง ครับ ครับ เบิ่งก่อนนี่พี่น้อง ครับล่ะ ครับ แหนงเพิ่นปาดครับล่ะ นี่ เป็นตอนก้อนขนาดครับ พุ้น พี่ครับล่ะ มีแต่แหนงอวบๆ ครับพี่น้อง ปาด นี่เบิ่งนำบ่าวเลยครับ อวบแฮงครับพุ้นล่ะ ครับพี่ล่ะ ข้างล่างก็มีครับ ครับ ม่วนมือขนาดครับ นี่ก็มีครับนะ ครับ อวบๆ พี่น้อง ครับพี่น้อง อุ้ย คัก หักม่วนครับ มีแต่เนื้อเพิ่นคักคัก ครับล่ะ ครับ เพิ่นอยากโป่งดีในช่วงนี้ครับ ติดน้ำฝนใหม่แล้วครับ ทางขึ้นบางอย่างครับ ผู้หากะม่วนแฮงครับ ม่วนม่วนนะครับ หักม่วนนำ แกงม่วนนะครับ พุ้น แกงแซ่บขนาดครับ อวบๆ จังซี่ ครับ อยากให้พี่น้องมาหัก มาหานำบ่าวเด้ครับพี่น้อง นั่นไหนครับ แหนงหนึ่ง ครับ หัก ครับ ผมสูงๆ ครับ พี่น้อง ปาด บ่าวเตียวจังได๋เนาะ นี่นะ ครับ เดี๋ยวสิขึ้นเอาก่อน ครับ จะได้พี่น้อง พูดได้ พูดครับ ได้หลายเติบอยู่ ครับนี่ เอาครับ ย่างต่อครับ พี่น้อง เอาละ ครับ เข้ากอใดกับไข่อยู่ครับ มื้อนี้ มีแต่แดงงามๆ ครับ แต่ละกอพี่น้อง ครับ หักแกะ หักแกะครับ ละ บาด ครับ ละ ครับ บนมาว่าออกพี่น้อง แต่ละกอครับละ บาด สุดยอดดีครับ ครับ มันก็มี นี่ง่ายครับ แต่ละแหนงครับ ครับ ปาด ไป ไป ปาดครับพี่น้อง บ่าวครับ ปาดครับ อุ้ยครับ มาพ้อกอนี่บ่ธรรมดาครับ ครับ หักม่วนมือขนาดครับพี่น้อง ครับ ครับ อุ้ยครับ อ่อนซ้อนเด้ เต็มกำจูรูครับพี่น้อง แอบกินน้ำตาไปละ ครับ เจินเทินเมืองเทิงพีครับพี่น้อง ปาด นี่ครับ ข้างล่างก็มีครับพี่น้อง ครับละ กำลังหน่อขาวๆเลยครับ ปาด กดกัน อ้ายครับ ถือว่าหมานนี่ครับมื้อนี้ ครับ บ่าวจะสิหาอีกข้าวครับ กินน้ำจะค่ำก่อน ไปบ่ อ้าปากขึ้น อ้าปากขึ้น มา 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 กินน้ำกัน <laughs> อ่ะ เอาอีกบ่ เอา เอา ครับ กินด้วยกัน มาด้วยกันก็ต้องกินด้วยกันครับ อ้าปากขึ้น เอา ไปพ่อ <laughs> ครับ เป็นยังไง ครับ เพิ่นสร้างมาเป็นหมู่ครับพี่น้องมื้อนี้ ครับนะ มาก็ถือว่าได้อยู่พุ่นละ ครับ เดี๋ยวสิหาเลาะอีกจักคราว ครับ จักหน่อยจักสิเมือ ครับ ค่าได้เติมกันหลายเติบครับ นี่ก็ถือว่าไข่แล้ว ว่าสิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้นำครับ เหลือจากแกงก็สิเฮ็ดไว้ ครับ พอดี กินยามเฮาบ่มีครับพี่น้อง แต่ว่านี่แซ่บกว่าหน่อ ซ่าบ่าว <laughs> ซ่ากับความคิดของบ่าว บ่าวมักแฮงครับ มักแหนงหน่อไม้นี่ ทุบดีๆ แกง ไปครับ ย่างต่อครับ ไป ปุ๊บ ครับ ท่านยังใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้ยครับ พุ่นนะ ปาดครับ ครับนะ ปาดพี่น้อง นี่นะ แกะครับ ครับ แหนง ครับพี่น้อง พี่น้อง นี่ปาดกันนะ ครับ ปาดพี่น้อง พุ้นละ นี่ก็มีครับ อิ่มบันเทิงใจครับ ปาดครับพี่น้อง โอ้ย บัวเลยครับ ครับ นี่ก็มีครับ เอาไปด้วยครับ นี่นะ เกิดอยู่น้ำตาลครับนะ เนาะ น้ำตาลซ่อนครับ นู่นครับนะ แต่ละนี่ นี่ครับพี่ นี่ก็มีครับ แหนงนี่อวบพี่น้อง ปาดครับ โผล่เลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ แหนงนึง ครับละ เต็มกำจูรูเลยครับ ครับ แหนงหน่อไม้โจดครับ ปาดพี่น้องละ โอ้ยครับ บ่าวเขาก็มาพ้อครับพี่น้อง แนวหาครับ แนวมักนี่ ครับ บ่ละ ครับ ปอกออกนี่มันอ่อนเลยครับพี่น้อง แกงแซ่บบ่เลือนครับ หน่อไม้โจดนี่แหนงมัน ครับพุ่น เอาเบิดครับ ปาดครับ เอาไปด้วยกันครับพี่น้องนะ บ่เอาก็ถือว่าพลาดครับพี่น้อง พุ่น ครับ ปอกออก ปอกทุบแกงนี่เว้ยครับ ทุบเท่านั้นครับ พี่น้อง ครับ มีแต่แหนงสวยๆเลยครับ ครับพี่ละ ครับผม ครับ ผลงานการหาหน่อไม้ไฟของบ่าวโตครับพี่น้อง ประจำวันที่ 27 เมษายนครับ ก็ถือว่าบ่พลาดครับพี่น้อง มาหมายนี่ก็ ครับนี่นะ แต่ละแหนงก็มีแต่แหนงอวบๆครับ แหนงติดฝนใหม่ครับพี่น้อง ครับ บ่าวก็สิได้กลับแล้วครับ ถือว่าไคอยู่ ไคอยู่มื้อนี้ ครับ ก็ถือว่าพอได้อยากได้กินอยู่ครับพี่น้อง ครับ ถือว่าได้หลายเติบอยู่มื้อนี้ ครับ บ่าวโตขอบุญขอบคุณเด้อครับ อีพ่ออีแม่ครับ เอื้อยอ้ายชายหญิงสู่คู่ทุกคนครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาแยงครับ บ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง ครับ หาวิถีชีวิตบ้านๆครับ การหาอยากหากิน การเป็นอยู่ตามอีสานบ้านเฮา สู่อีพ่ออีแม่ของเฮาได้เบิ่งครับ สู่พ่อพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ ผู้ที่อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับ ที่ยังให้กำลังแรงอกแรงใจบ่าวโตเสมอมาครับ ฝากไว้นะครับ บ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับ ฝากให้อีพ่ออีแม่ครับ กดไลค์กดแชร์ในทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ครับ เป็นประโยชน์ต่อบ่าวโตเสมอมาครับพี่น้อง ครับ พอได้มีแฮงเฮ็ดคลิป ขอให้พี่น้องบ่าวครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆ ทุกผู้ทุกคนครับ ขอบคุณหลายๆครับ